สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่และลูกค้าทุกท่านนะครับ ผมบุรินทร์จันวิไชย ที่ปรึกษาทางด้านสมุนไพรจีนโหย่งเหิงและสมุนไพรในเครือของ Join&Coin นะครับสำหรับวันนี้นะฮะถ้าเกิดว่าใครกำลังประทับใจในสมุนไพรของ Join&Coin ไม่ว่าจะเป็นโหย่งเหิงหยงหมิงหยงไท่หรือสมุนไพรอื่นๆนะครับและอยากจะบอกต่อให้กับคนที่เรารักเนี่ยได้ทราบถึงสมุนไพรเหล่านี้ เพื่อจะทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะแก้ไขปัญหาทางด้านสุขภาพได้ เช่นกับตัวเรา วันนี้ผมได้ทำคอร์สเพื่อสร้างความเข้าใจครับว่าสมุนไพรในเครือของ Join&Coin แต่ละตัวเนี่ยเขามีสรรพคุณอย่างไรบ้าง และตัวไหนที่มันเหมาะกับการแก้ไขปัญหาให้กับคนที่เรารักได้มากที่สุดและดีมากที่สุด ผมได้จะทำเป็นกลุ่ม Facebook เพื่อรวบรวมข้อมูลเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นสรรพคุณ ส่วนผสม วิธีการรับประทาน ศาสตร์การดูแลรักษายา และดูแลร่างกายควบคู่ไปกับการรับประทานสมุนไพรเพื่อทำให้ปัญหาทางด้านสุขภาพของคนที่เรารักเนี่ยได้ทุเลาเบาบางมากขึ้นกว่าเดิมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะผมจะมาบอกเล่าให้เพื่อนๆได้เห็นภาพคร่าวๆอย่างชัดเจนมากขึ้น ว่าการแนะนำบอกต่อของเรา นอกเหนือที่เราส่งมอบสิ่งดีๆ ที่จะช่วยแก้ไขปัญหาให้กับเขาได้ เรายังได้ประโยชน์อะไรจากบริษัท Join&Coin ด้วยครับ เอาละครับผมสมุนไพรต่างๆที่เพื่อนๆกำลังประทับใจอยู่นี้นะฮะเป็นสมุนไพรในเครือของบริษัท Join&Coin นะครับซึ่งบริษัท Join&Coin เนี่ยเป็นบริษัทที่มีสินค้าที่มากกว่า สามหมื่น รายการอีกนะครับไม่ใช่เพียงแค่สมุนไพรจีนโหย่งเหิงหรือสมุนไพรในเครือเท่านั้นนะฮะยังมีสินค้าที่มากมายหลายรายการเลยครอบคลุมทุกด้านของการใช้ชีวิตไม่ว่าจะเป็นอุปโภคบริโภคความงามสุขภาพรถยนต์การเกษตรปุ๋ยเม็ดปุ๋ยน้ำฮิวฮอร์โมนเรามีหมดเลยนะครับระบบแฟรนไชส์เครื่องใช้ไฟฟ้ากลุ่มประกันกลุ่มเติมเงินและที่สำคัญครับการแนะนำบอกต่อของเราเนี่ยนอกเหนือจากบ่งบอกสิ่งดีๆแล้วซึ่งเราจะได้พบกันในคอร์สในกลุ่ม Facebook ที่ผมได้จัดเตรียมเอาไว้เนี่ยเรายังได้รับเงินปันผลจากการแนะนำบอกต่อนั้นด้วยอันนี้เนี่ยผมจะบอกเล่าแบบคร่าวๆเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยได้เห็นสิทธิประโยชน์ที่เพิ่มมากขึ้นจากการแนะนำบอกต่อให้กับคนที่เรารักนะครับเพราะว่าบริษัท Join&Coin เนี่ยมีคอนเซปต์ที่ว่าเปลี่ยนทุกๆรายจ่ายให้กลับมาเป็นรายรับเพียงแค่เปลี่ยนที่ซื้อครับและสินค้าทุกชิ้นของ Join&Coin เนี่ยมันมีคะแนนครับคะแนนเพื่อทำให้เราเนี่ยสะสมได้สำหรับใครที่เป็นสมาชิกแล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกเนี่ยคะแนนเหล่านี้มันก็จะถูกผ่านไปสะสมไม่ได้เลยนะครับเพื่อนๆก็จะเสียโอกาสตรงนี้ไปนะฮะใครที่สมัครสมาชิกแล้วเท่านั้นถึงจะมีการสะสมคะแนนเหล่านี้ได้เพื่อนๆอาจจะถามว่าเอ๊ะแล้วสมัครสมาชิกเนี่ยต้องทำยังไงบ้างล่ะเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังรหัสสมาชิกที่เราได้ไปเนี่ยนอกเหนือจากการบริโภคสินค้าในราคาสมาชิกแล้วเนี่ยเรายังสามารถที่จะแนะนำบอกต่อแล้วได้รับผลประโยชน์คืนกลับจากการแนะนำบอกต่อของเราได้ด้วยเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าเฮ้ย การสมัครสมาชิกเนี่ยมันมีการผูกมัดไหม มันต้องมีการบังคับรักษายอดบังคับขายหรือบังคับอะไรหรือเปล่า ไม่ครับผม การสมัครสมาชิกนี้สถานะคล้ายๆกับที่เราไปเปิด member พิซซ่า เปิด member เอ็ม เค เปิด member Big C Lotus เซเว่น อะไรประมาณนี้นะครับ แต่การสมัครสมาชิกของเราเพียงแค่ครั้งเดียวตลอดชีวิต สิทธิพิเศษนี้จะติดตัวเพื่อนๆตลอดไป แล้วสิทธิอะไรบ้างล่ะที่จะติดตัวเพื่อนๆตลอดไป ข้อที่หนึ่งเลยคือการซื้อสินค้าในราคาสมาชิกที่มีส่วนลด ยี่สิบถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ทุกรายการก็ขึ้นอยู่กับว่ารายการนั้นๆ มีราคาสมาชิกที่เป็นส่วนลดมากน้อยขนาดไหนก็แล้วแต่นะครับ ข้อที่สองคือสะสมคะแนนได้ สะสมคะแนนเพื่อรับเงินปันผลเป็น bonus point ที่จะปันจากคะแนนที่เราสะสมให้กลายเป็นรายได้คืนกลับมา อันนี้เราสามารถสะสมได้ครับ เพราะว่าสินค้าของจอห์นคอยทุกชิ้นมีคะแนนครับ คะแนนนี้สะสมเพื่อสร้างเงินเพิ่ม มันจะดีกว่าครับ ถ้าเกิดวันนี้เรามีอีกหนึ่งช่องทางที่จะทำให้เราเนี่ยมีรายได้ไม่มากก็น้อย ซึ่งเพื่อนๆสามารถที่จะสะสมคะแนนเพื่อได้รับเงินปันผลคืนกลับไปนะครับ สมมุติถ้าในเดือนนั้นๆเราบริโภคเกิน สี่ร้อยยี่สิบห้า คะแนนถึง แปดร้อยห้าสิบ คะแนน เราได้รับเงินคืนกลับไปเลยครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนส่วนที่เกิน สี่ร้อยยี่สิบห้า คะแนน และถ้าเกิดบริโภคเกิน แปดร้อยห้าสิบ คะแนน เรายังได้อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนส่วนที่เกิน แปดร้อยห้าสิบ คะแนนอีกด้วย และถ้าเกิดติดต่อกัน สาม เดือน เราได้รับเงินปันผลอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนทั้งระบบของจอห์นคอยในเดือนนั้นๆ และที่สำคัญครับทุกๆคะแนนที่อยู่ใต้รหัสสมาชิกของเราถือเป็นคะแนนของเราทั้งหมดครับถ้าเราเป็นรหัสสมาชิกที่สะสมคะแนนครบ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า คะแนนแล้ว เมื่อคะแนนสะสมฝั่งซ้ายครบ สามพันสี่ร้อย คะแนน และฝั่งขวาครบ สามพันสี่ร้อย คะแนนแบบนี้ จับคู่จ่ายหนึ่งคู่รับ หนึ่งพัน บาทครับ ความเจ๋งมันอยู่ตรงนี้ครับ คะแนนเหล่านี้เนี่ยมันมาจากไหนล่ะ อันที่หนึ่งครับ มาจากการบริโภคของตัวเราเอง ถ้าสมมุติว่าเราเป็นสมาชิกเราสามารถที่จะสะสมคะแนนเข้าสู่รหัสสมาชิกของเราได้นะครับ สมมุติตัวนี้เป็นของเราใช่ไหมเป็นรหัสสมาชิกของเรา เมื่อตรงนี้เราสะสมครบ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า คะแนนแล้ว เราสามารถที่จะเปิดรหัสสมาชิกใหม่เป็นชื่อของเราเองได้อีกด้วยนะครับผม ซึ่งบริษัทจอห์นคอยบอกว่า หนึ่งคนเนี่ยสามารถมีศูนย์ธุรกิจของตัวเองหรือรหัสสมาชิกของตัวเองได้สูงสุดคือ สิบห้า ศูนย์ธุรกิจ อันนี้ไม่ใช่ชื่อใครนะครับ ชื่อเราล้วนๆเลยทั้ง สิบห้า ศูนย์ธุรกิจเนี่ย ถ้าสมมุติรหัสนี้ของเราสะสมครบ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า คะแนนปุ๊บ แล้วเรามีการบริโภคต่อไปเรื่อยๆ ผมก็จะเอามาสะสมในรหัสที่สอง สะสมในรหัสที่สาม ซึ่งการบริโภคของเรานี้นะครับ มันเอาไปรวมในเงื่อนไขนี้ด้วยเช่นเดียวกันครับถ้าฝั่งซ้ายครบ สามพันสี่ร้อย คะแนน ฝั่งขวาครบ สามพันสี่ร้อย คะแนนแบบนี้ เรารับไปเลยครับ หนึ่งพัน บาท ดีไหมฮะ ถ้าเราไม่ได้สมัครสมาชิก สิ่งเหล่านี้จะหลุดลอยหายไปเลยครับ หายไปกับอากาศโดยที่เราไม่สามารถที่จะใช้ประโยชน์อะไรกับมันได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามีรหัสสมาชิกปุ๊บ เราสามารถที่จะสะสมคะแนนแบบนี้เพื่อรับเงินปันผล อันนี้ไม่ต้องลุ้นรับนะครับ ถ้าครบเมื่อไหร่ รับเงินปันผลเมื่อนั้น และที่สำคัญกว่านั้นครับผมถ้าวันนี้เรามีการแนะนำบอกต่อให้กับคนที่เรารัก ให้กับเพื่อนของเรา ให้กับคนที่เรารู้จักว่าบนโลกใบนี้เนี่ยมีสินค้าดีๆที่สามารถแก้ไขปัญหาให้เขาได้ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านสุขภาพ ทางด้านการเกษตร ทางด้านอุปโภคบริโภค กาแฟเพื่อสุขภาพ ยาสีฟันดีๆ หรือนวัตกรรมอื่นๆอีกมากมายครับ ให้กับคนที่เรารู้จักหรือคนที่เรารักแล้วเขาก็ประทับใจในสินค้านั้นๆ เขาก็สมัครสมาชิกกับเรา แล้วบริโภคของเขาเองนั่นแหละครับผม ไม่ว่าเขาจะบริโภคผ่านผม ผ่านตัวเพื่อนๆ หรือไปซื้อที่สาขาใกล้บ้านของเขา ทุกๆการซื้อของเขา คะแนนเหล่านี้มันจะวิ่งมาสะสมให้กับเราด้วยครับมันเข้าในสเต็ปนี้เช่นเดียวกัน คะแนนนี้อาจจะเกิดจากตัวเรา หรืออันที่สองครับ อาจจะเกิดจากการบริโภคสินค้าของคนที่เราแนะนำบอกต่อด้วยครับผม แล้วอาจจะเกิดจากคนที่เราไปแนะนำบอกต่อ เขาไปแนะนำบอกต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ทุกคนที่อยู่ใต้รหัสสมาชิกของเราถือเป็นผลงานของเราทั้งหมดครับ ไม่ว่าเขาเหล่านั้นเราจะรู้จักหรือไม่ ถ้าเกิดเขาบริโภคสินค้า ไม่ว่าจะผ่านใครก็แล้วแต่ เข้ารหัสของเขาเอง คะแนนเหล่านี้จะวิ่งมาหาเราด้วยครับ เพื่อสะสมครบ สามพันสี่ร้อย เมื่อไหร่ ก็จับคู่จ่ายได้หนึ่งคู่ รับ หนึ่งพัน บาท เช่นเดียวกันนะครับ อย่างเช่นตัวเราเองเราอาจจะรู้จักนาย A กับนาย B เท่านั้นเองนะครับ รู้จักสองคน แล้วนาย A กับนาย B เนี่ยก็รับประทานสมุนไพรโหย่งเหิง แล้วก็ประทับใจเหมือนกับเราตอนนี้ หรือว่าซื้อปุ๋ยดีๆ แล้วประทับใจ เขาก็ไปแนะนำเพื่อนของเขาต่อไปเรื่อยๆ แล้วเพื่อนของเขาก็บริโภค บริโภคประทับใจ เขาก็แนะนำ หนึ่ง สอง สาม สี่ ต่อไปเรื่อยๆ แต่ทุกๆการบริโภคของคนเหล่านี้เนี่ย มันเข้ามาสะสมให้กับรหัสของเราด้วย ดีไหมฮะ คะแนนนี้ไม่ใช่เพียงแค่การบริโภคของเราเพียงแค่คนเดียวนะฮะ มันรวมทั้งระบบเลย นอกจากนี้นะครับ ถ้าเกิดผมมีลูกค้าใหม่ๆ แล้วผมไม่รู้จะเอาไปวางตรงไหน ผมอาจจะเอาไปวางใต้รหัสของเราก็ได้ ซึ่งคนเหล่านั้นเขาอาจจะบริโภคสินค้าของเขาเอง เข้าบ้านเข้าครัวของเขาเอง เราก็ไม่ได้รู้จักมักจีอะไรกับเขา แต่การบริโภคของเขามันก็วิ่งมาสะสมให้กับเราตรงนี้ด้วย เช่นเดียวกัน รายได้หรือรางวัลจากการแนะนำบอกต่อนี้ เช่นเดียวกันได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครยังไม่ได้สมัครสมาชิกนะฮะอยากจะแนะนำให้สมัครสมาชิกเขาก็ซื้อกินซื้อใช้ของเขาเองนี่แหละเขาก็ซื้อไปซื้อมาซื้อไปซื้อมาผมก็วางผังไว้ให้วางผังไว้ให้เขามีรายได้คืนกลับไปจากการบริโภคของเขาเองหรือบางคนครับผมเอาลูกค้าไปวางไว้ให้ในใต้รหัสเขาและอีกฝั่งหนึ่งเขาก็ซื้อกินซื้อไปซื้อมาคะแนนมันครบ สามพันสี่ร้อย คะแนนซะงั้นโดยที่เขาไม่ได้ทำอะไรเลยรายได้มันก็เข้าบัญชีเขาไปทันทีแบบงงๆนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มีตัวอย่างให้เห็นมากมายเลยนะครับคนที่เขาบริโภคใช้ดีแล้วบอกต่อแล้วก็บอกเล่าว่าสิ่งที่เขาประทับใจเนี่ยมันดียังไงมันสามารถแก้ไขปัญหาให้กับคนที่เขารักได้อย่างไรนะครับเขาก็แนะนำบอกต่อตามปกติครับแต่ตรงนี้มันคือรายได้แทนคำขอบคุณเปลี่ยนการบอกต่อให้กลายมาเป็นผลประโยชน์คืนกลับให้กับตัวเราแบบนี้ดีกว่าไหมล่ะฮะนอกจากนี้นะครับการบริโภคของคนที่มีรหัสสมาชิกนะฮะทุกๆยี่สิบห้าบาทเขาจะได้คะแนนหนึ่ง เอส วี เอาไว้แลกหมวกแลกร่มคล้ายๆสแตมเซเว่นนะครับผมเอาไว้แลกของรางวัลนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายแถมยังมี อี พี อีกด้วยคะแนน อี พี นี้ทุกๆหนึ่งบาทจะได้หนึ่ง อี พี ซึ่งคะแนน อี พี นี้นะครับเอาไว้เป็นส่วนลดสำหรับสินค้าในแต่ละเดือนที่เขาเอามาทำโปรโมชั่นเพื่อจะให้เราสามารถแลกซื้อในราคาที่ถูกลงได้ก็ทำให้เราเนี่ยสามารถบริโภคสินค้าได้ในราคาที่ถูกลงไปกว่าอีกนะครับที่สำคัญยังมีเรื่องของระบบโปรโมชั่นอีกด้วยใครที่เป็นสมาชิกนะฮะก็จะได้มีโอกาสในการบริโภคสินค้าในรูปแบบของโปรโมชั่นได้อีกทางหนึ่งนะครับและอันนี้เป็นตัวแถมครับนั่นคือนวัตกรรมของจอห์นคอยมีอีกเยอะแยะมากมายเลยที่สามารถทำให้เราเนี่ยเอาไปต่อยอดจากการแนะนำบอกต่อไปสู่การทำกิจการที่อาจจะเป็นรายได้เสริมก็ได้รายได้หลักก็ได้รายได้แบบออนไลน์ก็ได้หรือรายได้แบบที่เพื่อนๆฝันหาเอาไว้เพื่อสร้างกิจการของตัวเองได้เช่นเดียวกันโดยที่เราไม่มีการบังคับรักษายอดใดๆทั้งสิ้นนะครับสมัครครั้งเดียวตลอดชีวิตไม่มีค่าธรรมเนียมรายเดือนไม่มีค่าธรรมเนียมรายปีไม่มีการรักษายอดไม่ต้องมาต่ออายุสมาชิกใดๆทั้งสิ้นและที่สำคัญถ้าเกิดเพื่อนๆสมัครสมาชิกกับผมนะครับเราจะได้เป็นสมาชิกของบริษัท Elite เอส เอส ซี อีกด้วยบริษัท Elite เอส ซี นะครับเป็นทีมออนไลน์เบอร์หนึ่งของบริษัทจอห์นคอยเรามีการเรียนการสอนในเรื่องของการทำธุรกิจบนโลกออนไลน์ไม่ว่าเพื่อนๆจะอยู่ที่ไหนบนโลกนี้เพื่อนๆสามารถที่จะเข้ามาเรียนรู้และทำกิจการร่วมกับพวกเราได้นะครับโดยนวัตกรรมมากมายหลายอย่างที่เป็นเครื่องไม้เครื่องมือในการสรรสร้างกิจการผ่านระบบออนไลน์ที่มียอดการพัฒนาเนี่ยมากกว่าเจ็ดหลักอีกนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยได้เข้ามาเป็นคู่ partner ของบริษัท Join Coin และ Elite เอส ซี นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกนะสมัครสมาชิกเพียงแค่ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครั้งเดียวตลอดชีวิตครับสิ่งที่เพื่อนๆจะได้หลังจากสมัครสมาชิกนั่นคือ หนึ่ง แคตตาล็อกสินค้า คู่มือการทำธุรกิจ และไคลแม็กซ์มันอยู่ที่ยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงครับ ขนาด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ซีซี มูลค่า แปดร้อย บาท ให้ไปฟรีๆเลย เพียงแค่นี้คุ้มมากๆแล้วครับ เหมือนกับเพื่อนๆเนี่ยซื้อสินค้าเหล่านี้ในราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาท ซื้อที่ไหนไม่ได้หรอกครับ ที่สำคัญครับ ผมยังมีโปรโมชั่นให้กับสมาชิกใหม่ จัดส่งฟรีทั่วไทย สำหรับใครที่ถามว่าแล้วจะสมัครสมาชิกยังไงอ่ะ อันที่หนึ่งคือส่งภาพถ่ายบัตรประชาชนให้กับผมนะครับ สำเนาบัตรประชาชนเพื่อยืนยันตัวตนในการสมัครสมาชิก อันที่สองคือสำเนาบุ๊กแบงค์ธนาคารครับ ไม่ว่าจะเป็นธนาคารกรุงเทพ ธนาธนาคารไทยพาณิชย์ หรือกสิกรไทย เพื่อพอเวลาบริษัทมีการปันผลให้เขาก็จะได้ส่งเงินไปที่ธนาคารนั้นๆ ที่เพื่อนๆได้ส่งหน้าสมุดบัญชีธนาคารนะครับ แล้วโอนเงินมาเข้าบัญชีนี้ของผมเลยนะครับ ส่งหลักฐานการโอนเงินแล้วก็ภาพถ่ายบัตรประชาชนหลักฐานต่างๆนะครับ มาที่ ไลน์ แอดของผม ไม่เกินครึ่งชั่วโมงครับ เราก็จะได้รับรหัสสมาชิก ถือว่าเป็นสมาชิกแบบเต็มตัวและไม่เกิน สาม วัน แคตตาล็อก และสมุนไพรจีนโหย่งเหิงมูลค่า แปดร้อย บาทเนี่ยก็ส่งถึงบ้านเพื่อนๆเลยนะครับ เพื่อนๆก็จะมีโอกาสในการสร้างรายได้เพิ่มจากการแนะนำบอกต่อตรงนี้นะครับ และกิจการนี้นะครับยังสามารถที่จะส่งต่อให้กับลูกให้กับหลานเราได้ด้วย ยังมีเรื่องของโปรโมชั่นการท่องเที่ยวนะครับ ถ้าเกิดเรามีการบริโภคสินค้าหรือการแนะนำบอกต่อครบตามเงื่อนไขของโปรโมชั่นก็ได้ไปเที่ยวฟรีครับ ไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือต่างประเทศก็ตาม และยังมีโปรโมชั่นร่วมสนุกกับ Elite เอ เอส ซี นะครับ อันนี้คือสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมหลังจากที่เราได้เป็นสมาชิกและมีการแนะนำบอกต่อ ไม่ใช่เพียงแค่เราแนะนำบอกต่อสิ่งดีๆให้กับคนที่เรารักอย่างเดียวนะฮะ การแนะนำบอกต่อนี้มีมูลค่าเพราะบริษัทจอนคอยมีค่าคอมมิชชั่นให้กับเราเพื่อนๆก็สามารถที่จะไปแนะนำบอกต่อในราคาที่ราคาสมาชิกก็ได้สำหรับกำไรหรือค่าเหนื่อยของเพื่อนเนี่ยเดี๋ยวบริษัทจอนคอยเขาจะจัดการให้กับเราเอง ด้วยเรื่องของแผนการตลาดที่แปรผันตามค่าคะแนนของสินค้าต่างๆแต่ละตัวของบริษัทจอนคอยสำหรับใครที่มีคำถามว่า เอ๊ะ และสินค้าแต่ละตัวเนี่ยเขามีสรรพคุณแบบไหนบ้าง เขาสามารถที่จะแก้ไขปัญหาอะไรบ้าง แล้วคนที่เรารักตอนนี้ที่เรามีปัญหาอยู่เนี่ยมันเหมาะกับสินค้าตัวไหน เรามาเรียนรู้พร้อมๆกันในกลุ่ม Facebook ที่ผมได้จัดทำไว้ให้นะครับ ในนั้นผมจะบอกเล่าทั้งหมดเลยครับว่าสรรพคุณแต่ละตัวเนี่ยมีอะไรบ้าง มีแบบไหนบ้าง อะไรเป็นส่วนประกอบบ้าง เขามีปัญหาแบบไหนควรจะใช้อะไรและใช้แบบไหน ทั้งศาสตร์การรับประทาน ศาสตร์การใช้ และเรื่องอื่นๆอีกมากมายครับ เพื่อให้คนที่เรารักเนี่ยได้พบกับทางออกที่ถูกต้องและตอบโจทย์เขามากที่สุด ผมหวังว่าผมจะได้พบเพื่อนๆในกลุ่ม Facebook ที่ผมได้จัดทำไว้ให้นะครับ แล้วพบกันในกลุ่มสอนงานนะครับ สวัสดีครับ